สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวนิยตาแสนสุมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบ เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ทำการศึกษาค้นคว้ามา ในหัวข้อเรื่องจุฬาราชมนตรีค่ะ หากเรามองย้อนไปในความเป็นมาอันยาวนานของชาติไทย ก็จะพบข้อเท็จจริงว่า ผู้คนชาวไทยเชื้อสายมุสลิมนั้น ได้เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ ร่วมกับชาวไทยเชื้อสายอื่นอย่างภาคภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งจุฬาราชมนตรีค่ะ จุฬาราชมนตรีเป็นผู้นำกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทย และเป็นตำแหน่งฝ่ายมุสลิมที่ให้ข้อปรึกษาเกี่ยวกับศาสนาอิสลามแก่รัฐบาลไทย โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงวัฒนธรรม มีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบัน เราแบ่งยุคสมัยของจุฬาราชมนตรีได้เป็นสองช่วง นั่นก็คือ หนึ่ง จุฬาราชมนตรีในสมัยกรุงศรีอยุธยา สอง จุฬาราชมนตรีในยุคประชาธิปไตยค่ะ หนึ่ง จุฬาราชมนตรีในสมัยอยุธยา ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท่านเชคอาหมัดเข้ารับราชการ มีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาเชคอาหมัดรัตนราชเศรษฐี เจ้ากรมท่าขวา จึงนับได้ว่าท่านเชคอาหมัดเป็นปฐมจุฬาราชมนตรีคนแรกของกรุงสยามค่ะ ทำหน้าที่ทั้งเป็นกระทรวงการต่างประเทศ ควบคุมเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เก็บภาษีอากร การรับแขก สินค้าขาเข้า สินค้าขาออก เรื่องการเดินเรือพาณิชย์ระหว่างประเทศ และควบคุมดูแลเกี่ยวกับกิจการด้านศาสนาอิสลามในอาณาจักรสยาม สอง จุฬาราชมนตรีในยุคประชาธิปไตย หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตำแหน่งจุฬาราชมนตรีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โดยปกติพระมหากษัตริย์จะเป็นผู้เลือกจุฬาราชมนตรีในสายสกุลเชคอาหมัดที่นับถือนิกายชีอะห์มาตลอด เปลี่ยนมาเป็นการเลือกตั้งโดยตัวแทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เริ่มแรกในรัฐบาลของนายปรีดีพนมยงค์ได้มีการรื้อฟื้นตำแหน่งจุฬาราชมนตรีในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยให้เป็นที่ปรึกษาราชการขององค์พระมหากษัตริย์ ในด้านกิจการศาสนาอิสลาม จนกระทั่งในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้เปลี่ยนให้จุฬาราชมนตรีเป็นที่ปรึกษากรมการศาสนาในกระทรวงศึกษาธิการ หน้าที่ของจุฬาราชมนตรีในพระราชบัญญัติบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พศ สองพั ห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบัน ได้แก่ หนึ่ง ให้คำปรึกษาและความเห็นต่อทางราชการเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม สอง แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับบัญญัติของศาสนาอิสลาม สาม ประกาศผลการดูเดือนจันทร์เพื่อกำหนดวันสำคัญของทางศาสนา สี่ ออกประกาศตามวินิจฉัยตามบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม และ ห้า เป็นประธานอำนวยการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย กฎหมายฉบับนี้ยังมีการจัดตั้งคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยให้เป็นกิจจลักษณะ โดยมีจุฬาราชมนตรีเป็นประธาน และกรรมการอื่นจากผู้แทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและกรรมการที่จุฬาราชมนตรีเสนอชื่อ โดยมีบทบาทหน้าที่การบริหารองค์กรทางศาสนาอิสลาม ขณะที่สำนักจุฬาราชมนตรีนั้นเป็นหน่วยธุรการของจุฬาราชมนตรีค่ะ ในปัจจุบันจุฬาราชมนตรีในประเทศไทยนั้นมีทั้งหมด สิบแปด คน และคนปัจจุบันที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่ นั่นก็คือนายอาซิด พิทักษ์คุ้มพลค่ะ และสำหรับวันนี้ ดิฉันขอจบการนำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องจุฬาราชมนตรีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ